สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เพื่อนๆมาด้วยค่ะ กินตำบักหุ่งนะเพื่อนปลาร้าหน่อยเอ็ดเองก็ได้ส้มตำอันนี้ก้อยหอยนะเพื่อน
ก้อยหอย
ครับ
ไข่ดาว
เอ้ยไข่เจียว
ไข่เจียว
ครับทอดไข่เพื่อนอินทผลัมค่ะ
ไข่เจียว
เพื่อนข้าวเหนียวฮ้อนๆมาเด้อค่ะเด้อแม่อัญญาพี่แคลรี่สิริชัยท่านสายพนมมาเด้อค่ะ
Up, up, up. What I'm doing from yesterday, my baby, with this imparam. King, king, king cannot finish.
คือว่ากินอินทผลัมกินกับโบเบิร์ตกับเพื่อนท้องสิแตกแล้วนะ
The stomach is full with imparam. After maybe will not eat 2-3 months.
ท้อง ท้องสิแตกค่ะกินเบิร์ตเนี่ยค่ะเพื่อนมาเด้ออันยายกลมพี่ลาตีพี่แซม พี่ป้อมมาเด้อค่ะ ลูกก้าแสน
Oh, a little long.
พี่หอม
Cranial. Up.
แซ่บไปอีกแล้วค่ะ เพื่อน
This is Raphael.
ไม่เนาะบอกป้าอยู่ที่ตัวแดง
No, if you watch, there is like this chocolate exactly like this looking.
คือช็อกโกแลตปั่นข้าวเหนียวเพื่อน
Some.
ก้อยหอยโหระพาเพื่อนเอ้ยหอยนั่นไปเก็บเองค่ะเพื่อนๆมานะคะพี่ติ๋มพี่ลิน พี่ปัดพี่หนิงโอมานมานะคะ ครับ
I catch also that time some koi. <laughs>
ฝรั่งก็มากินหอยเพื่อน
Some.
ตำหุ่งก็แซ่บแซ่บ
Pet.
เผ็ดเหรอนะ
<laughs>
มีแต่แนวแซ่บๆเพื่อนแนวแซ่บอ่ะ
Thai food, very tasty.
อาหารไทยแซ่บพี่จ๋ามาเด้อค่ะ
And my wife is the master
แล้วเป็นคนได้อาหารอยู่เฮือนครัวเพื่อนสอนเว้าไทยลืม
of the kitchen. Me, master of the table.
ว่าเป็นคนกิน
What's my baby?
I teach you speaking Thai ทำอาหารกับโบเป็นลืมอีกแล้ว
What?
I teach you when speaking Thai นะ cooking ทำอาหารก็ลืมอีกแล้ว
Tamahang.
ว่าเดี๋ยวนี้ลืมเดี๋ยวนี้เพื่อน
Because only you Tamahang for this I forget. <laughs>
ทอดไก่ก็บ่เป็นเพื่อนกระดักกระดอยตำหุ่งกับเพชรเพชรมาเพชรกำนึงหมักหุ่งตำซ้ำกินเบิร์ดอะค่ะเพื่อนตำหลายก็ได้ทิมเสียดายมัน
You have to teach me more, my baby.
สอนทุกมื้อลืมทุกมื้อ
Baba Bolam. Teacher not teach.
ครูก็สอนพี่น้อยมาเด้อค่ะ
Lunglian close.
โรงเรียนปิดแล้วพี่ก้อยมาแล้วค่ะ
Up.
พยายหลอดปอดป่องมาเด้อ เบิดทุกคู่ทุกคน แซ่บอ่ะ
I have idea. Sukun sukun to help with the dates, we can manage with another.
กินอินทผลัมซ้อยกันครับเพื่อน
<laughs> Maybe Pen will hear our birds.
เสียงนกเพิ่นเพื่อนๆหน่อยที่ไปเอานกเพิ่นมาปิ้งอยู่หรอก
All terrace.
เอาแม่เพื่อนๆกินนะครับเพื่อนๆ
<laughs>
เพื่อนๆเมื่อค่ะโหระพาเนาะ ก้อยหอยนะจ๊ะโอ้ยเพื่อนในเฮือนใกล้ถนนเพื่อนในเสียงแต่รถตีดตีดกินข้าวหิวข้าวแล้ว ก็กระหล่ำน้อยมากมาก ดีซี่มาเด้อค่ะพี่บี้
Somebody want to come? Busy, it's busy, my baby.
อ่ะ
She will go in and kick.
ไปที่ไปอังกฤษ แซ่บกระดักกระดอเพื่อน อาแม่ยายพี่เคลลี่ซีใส่เขาจำให้เลยยายกลมมันโอ้แซ่บ
Let me eat because we'll finish this up.
นี่แหละใช่ปะ
Up. When you want to take you again for sure?
วันนี้ น้ำลงแม่กับแก้มหอยแล้วกับเพื่อน
When?
วันนี้
Помни, my baby.
ไม่เอา
Помни better.
พรุ่งนี้เพิ่นมาบอกที่ไปมื้อนี้ค่ะเพื่อนเก็บหอย แป๊บเดียวเพื่อนได้หลายหลายหอยอันนี้ค่ะ
When you have holiday, my baby.
หอยวันหยุดเพื่อน โอ้ย ตัวอย่างแซ่บๆข้าวเหนียวกันร้อนๆเพื่อน
Помни, my baby. วันนี้คอยนอน
บนนอนหอยค่ะ หอยจะไปแล้วเพื่อนๆเนาะ เผ็ดป่ะ
Good.
เผ็ด
Bobet.
ตำหุ่งกับพี่เพชรลาบกับพี่เพชร
Bobet, but sometimes I don't want to try. <laughs>
กินโลแซ่บ
But karakter pet,
บ่เผ็ดดอก
I know.
พริกกำมือนึงละเพื่อนเด้
I can see you.
จักหนัวจักเผ็ดครบรสกับเพื่อนๆ
Now even inside the fridge you will feel hot.
เอาไปเข้าตู้เย็นกันยังหอนตะวันวะ มันเผ็ดอะไรเลยเพื่อน ตะวันไข่เจียว แซ่บแซ่บ
Sure, sap. With กระเทียม
เจียวกระเทียมให้พร้อมเพื่อนมักใส่กระเทียมหลายๆ เพื่อน
More sap.
ฝรั่งอันนี้มักกระเทียมเพื่อน มักกระเทียมดิบยังกินครับเพื่อนๆ
Mm.
กินแล้วน่าก้อยหอย
Can my baby.
กินก้อยหอย
I give more for you. You do it so much to say,
กิน กิน
let me not buy today for hoy.
อ้าวอยากให้นายกินหลายๆหน่อยจะบอกไปเก็บหอยเพื่อนๆ
Send me my baby, I eat dates.
อ้าว ป้าไก่อินเดียมาเด้อน่าลืมป้ามาแล้วป้า
If you tell me with me to go.
กินกับหน่อยขอโทษเด้อป้าไก่ เผ็ดหลาย กระดักกระดอเผ็ดจักสิวัดจะได้ครับเพื่อนๆแซ่บไปเหลืออินทผลัมก็หวานหวานแซ่บแซ่บเข้ากันเลยเพื่อนๆ เผ็ดมื้อนี้ฮะจักสิว่าอย่างเบาบอกกับเพื่อนเผ็ดหลาย
Bopet.
กินไหม
Bopet.
กินไหมเพื่อนเพื่อนว่าเพื่อนบ่เผ็ดกินไหม เอาหลายๆ
Bopet. Bopet. Oh, Caracado.
บ่เผ็ดอ่ะ เอาบ่
Bopet. Bop.
เอาไหมเอาอีกไหมน้าบอกเอาอีกแล้วเพื่อนว่าบ่เผ็ด
Bauka. Bauka. Bauka.
เอา
I have thought my baby have to finish.
เพื่อนมีทอดไข่ค่ะเพื่อนๆ
After your son time, I cannot test my kai.
อ่ะ ส้มตำหน่อยเพื่อนสิมาหาไม่รู้เรื่องค่ะเพื่อน น่าจะขอกินอาหารต่อแล้วค่ะเพื่อนคลิป โดนแล้วค่ะเพื่อนๆถ้ามักคลิปนี้ช่วยกดไลค์ subscribe คอมเมนต์กำลังใจหน่อยกับอ้วนนะคะบ๊ายบายจ้าบ่อยากไปเพื่อน
What's happened, hun?
อยากไปแล้วเพชร
I don't want to say bye.
<laughs> น่าเพชรเพื่อน
มาแล้วมาแล้วครับ Still Caracado คุณครับ
<laughs> อาหารกระดักกระดอเพื่อนมาแล้วค่ะเพื่อนบ๊ายบายจ้าเพชร
Bye bye ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ